ชีวิตของเรา คือผลของการเลือกของเรา และเราก็ไม่สามารถที่จะหลบหนีอดีตได้ อีธาน ภารกิจที่นายจะทำเนี่ย มันจะทำให้นายต้องชดใช้ อย่างสาสมเลยทีเดียว
โลกกำลังเปลี่ยน ความจริงกำลังเลือนหาย สงครามกำลังมา
เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อน นายน่ะไม่รู้ถึงอำนาจที่ฉันมีอยู่หรอก มันน่ะรู้เรื่องของนายดี และก็รู้ว่ามันจะจบลงยังไง ฟังฉันนะ โลกกำลังตามล่าตัวนายอยู่ ชะตากรรมเนี่ยถูกเขียนเอาไว้แล้ว จะให้เขาเขียนเผื่อนายด้วยไหมล่ะ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขา ไม่ว่าแกจะไปอยู่ที่ไหน ฉันจะไปฆ่าแก นั่นถูกเขียนไว้แล้ว
อีธาน เป้าหมายของนายคืออะไร และเป้าหมายสูงสุดล่ะมันคืออะไร
ชีวิตนายสำคัญต่อฉันมากกว่า ชีวิตฉันเสมอ
ชีวิตพวกเราไม่สำคัญเท่ากับภารกิจนี้หรอก
เรื่องนี้ฉันไม่ยอมหรอก
Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะตอนที่ 1